สวัสดีแม่เอาบงปโอนกรุบกรุบคเนียทุกท่านนะครับต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องของเราแล้วก็ช่องเครือข่ายของเราเนาะขอบคุณไปยัง FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับโอ้ยออกุลเจริญเจริญเด้อ Thank you so much for watching my channel all channel นะครับเอ้าตามกันต่อไปเลยดีกว่านะครับกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกนะครับหัวข้อข่าวก็มีดังต่อไปนี้นะครับตามข่าวเรื่องตาชาญหยิบซองกฐินรายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งนะครับที่ลุงพลป้าแตนนะครับไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งนะครับวัดอะไรเนาะจำไม่ได้นะครับแล้วก็เจอตาชาญนะครับไปทำบุญกับยายสมควรด้วยนะครับก็เลยเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับเรื่องซองกฐินนะครับโดยมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งครับแชร์ออกไปว่าตาชาญน่ะยักยอกเงินในซองไปว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โหเรื่องนี้ก็สลดเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีนักบุญคนหนึ่งนะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับโอ้โหเธอบรรยายได้น่ารักที่สุดนะครับเธอบอกว่าเดี๋ยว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 อย่าฝ่าว่าวนะครับแวะดูคลิปนี้สักหน่อยนะครับในคลิปนะครับตาชาญกับยายสมควรนะครับเขาก็เดินไปเดินมาเลาะเลาะเลาะไปเลาะมานะครับตาชาญก็บอกว่ายายยายยายเอาซองมาสมทบกันหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับความหมายก็คือตาชาญนะครับให้ยายสมควรนะครับเอาเงินในซองนะมาสมทบกันเพื่อจะทำบุญว่าอย่างนั้นนะครับแต่คนทำพิธีนะครับคล้ายๆกับส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยเอามาสมทบว่าอย่างนั้นนะครับตาชาญก็เลยเก็บซองนั้นนะครับเข้ากระเป๋ายายสมควรเหมือนเดิมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับภาพวิดีโอก็มาจากช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับที่มีช่องว่าบ่าวต้นสตูดิโอนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปค้นหาดูแล้วก็ชมตั้งแต่นาทีที่30เป็นต้นไปนะครับก็อย่างว่านี่แหละครับไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครดูตลอดเวลาด้วยว่าตาชาญกับยายสมควรน่ะหลังจากเสร็จพิธีในวัดแล้วเนี่ยจะหอบเงินกลับบ้านหรือเปล่านะครับก็อยากให้แฟนๆคลับทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับมองด้วยความเป็นกลางนะครับนึกซะว่านะครับตาชาญกับยายสมควรเนี่ยก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของป้าแตนเนาะเรารักลุงพลเรารักป้าแตนก็อย่าไปประจานพ่อของแกนะครับคุณพ่อคุณแม่ของแกเนาะผมรับปากกับ FC ทุกท่านนะครับว่าจะตามข่าวนี้ให้ได้นะครับก็สุดท้ายโอ้โหตกหลุมไปเลยนะครับเพราะว่าข่าวเมื่อวานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ให้ใครไปถ่ายรูปบ้านตาชาญนะครับเนื่องจากบ้านตาชาญนะครับเขาเปิดร้านขายเสื้อผ้าซึ่งเสื้อผ้านั้นนะครับก็เป็นเสื้อผ้าของนางสาววิตรีนะครับ โอ้โห ประเด็นนี้ดราม่าอย่างหนักเลยนะครับ ก็คือมีลูกค้าเข้าไปซื้อนะครับ แต่ว่าบักแตออกมาดักทางไว้ก่อนนะครับ ก็คือไม่ให้ใครถ่ายเลย เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับ สุดความสามารถเลย ไม่รู้จะไปสัมภาษณ์ตาชาญได้อย่างไรนะครับ ทางนี้และทางนั้นนะครับ เรารู้นะครับว่าตาชาญเนี่ยแกไปทำนาทุกวันนะครับ หากทีมข่าวของเราไปที่บ้านกกอกนะครับ เราก็จะไปดักทางของตาชาญแล้วก็ไปสัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วก็จะนำวิดีโออันเนี้ยออกสื่อให้ตาชาญเนี่ยสัมภาษณ์ออกมาเลยว่า ความจริงคือความจริง มันคืออะไรนะครับตาชาญจะได้ชี้แจงมาเพื่อ FC ทุกท่านจะได้สบายหูสบายใจสบายตานะครับว่าที่จริงแล้วมันคืออะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องเวลาเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องแซ่บอีสานมาแล้วก็ช่องเครือข่ายของเรานะครับ ตามกันต่อนะครับ ตอนต่อไปจะว่าอย่างไรนะครับ กดติดตามไว้ทุกช่อง เพื่อท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆมีประโยชน์ทางช่องของเรานะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ดึกแล้วเนาะนอนหลับฝันดีมีกระตังใช้พ่อตาตาเมียโง่น้องเมียสวยบายบายปุ้นปุ้น